ก็คือในส่วนของคอเนี่ยขอบของ fingerboard เนี่ยมันเนียนมือ สัมผัสของบูคือตัวเนี้ยแปลกใจมากเพราะเบาเป็นหกสายที่เบา
ครับ
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมอดิฟนะครับ และวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่บุ๊ก Aliz ครับ สวัสดีครับพี่บุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับผมก็เราอยู่กับ product ที่พิเศษมากๆนะครับ ก็คือ Sire Marcus Miller เอ็ม ซิก นั่นเองครับพี่บุ๊ก
เป็นรุ่นใหม่ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นรุ่นใหม่ เป็นสีใหม่ของลายผลิต Headless ของเขานั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็เพื่อนๆที่ติดตามมานะครับ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าพี่บุ๊กเนี่ยเป็น Sire Artist นะครับผม ก็วันนี้ก็เลยชวนพี่บุ๊กมานั่งคุยนั่งลองด้วยกันสักหน่อยนะครับ ก่อนอื่นผมถามพี่บุ๊กสักหน่อยแล้วกันว่าเกี่ยวกับ Sire ครับว่าหลังจากที่ได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยที่พี่บุ๊กแบบได้อยู่กับเขามาพี่บุ๊กรู้สึกไงกับ Sire บ้าง
ส่วนตัวแล้วเนี่ยพอบูได้ลองอยู่กับมันนานๆเนี่ยมันก็เป็นเบสที่เป็นตามอุดมคติของมือเบสที่ควรจะได้รับหนึ่งก็คือคุณภาพเสียงที่ดีปรับง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไป ครบถ้วนในสิ่งที่ต้องการเลย
โอเคครับ ก็เดี๋ยวให้พี่บุ๊กเล่าเรื่องราวคร่าวๆของแบรนด์นี้สักหน่อยดีกว่าครับพี่
อ่าก็คือ Sire เนี่ยเขาติดต่อกับทาง Marcus Miller Marcus Miller เนี่ยก็คือหลายๆคนก็จะทราบอยู่แล้วว่าเป็นมือเบสฟิวชั่นที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเป็น backup แล้วก็ได้รางวัลแกรมมี่หลายสาขามากๆ โดยเขาร่วมมือกัน โดยมีแกนหลักของการทำแบรนด์นี้ขึ้นมาก็คือคุณภาพดีและราคาเข้าถึงทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็น beginner จนถึง professional
จับต้องง่ายแต่ว่าได้ของดีนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับ Product Base ไฟฟ้านะครับชื่อรุ่นว่า Sire Marcus Miller เอ็ม ซิก ที่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สาย ห้า สาย แล้วก็ หก สายเลยนะครับ โดยจุดเด่นของซีรีส์นี้เลยนะครับ ก็คือเขาเป็นเบสหัวตัดซีรีส์แรกของทาง Sire เลยครับพี่บุ๊ค
อืมหน้าตาดีด้วย
ใช่ครับผมก็ดู modern มากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวจริงกันนะครับ พี่บุ๊คเคยลองเล่นเบสหัวตัดอะไรแบบนี้มาบ้างไหม
เบสหัวตัดเคยเล่นผ่านๆ เพราะว่าได้ยินมาว่าเบสหัวตัดเนี่ยน้ำหนักเบา เพราะมันไม่มีไม่มีด้าน head stop ไม่มีลูกบิด ตรงนี้มันทอนน้ำหนักลงไปได้เยอะ ก็เล่นผ่านๆ แต่ส่วนตัวเนี่ยยังไม่เจออะไรที่ถูกใจก็เลยไม่ได้ใช้
อาโอเคครับก็ทาง Sire เนี่ยเขาก็เคลมมาเลยว่าหัวตัดของเขาเนี่ยน้ำหนักเบามากโดยรุ่นที่เป็นสี่สายนะครับหนักแค่ไม่ถึงสี่โลเองครับพี่บุ๊ค
เหรอคะ
ใช่ครับปกติแล้วเบสสี่สายเนี่ยแน่นอนว่าหนักเกินสี่โลแน่นอนแต่ว่าอันนี้รุ่นเริ่มต้นของเขาคือสามโลนิดๆสามโลกว่าๆเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาตัวจริงกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างอาโอเคครับพี่บุ๊กตอนนี้ก็อยู่ในมือของพี่บุ๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นตัวสี่สายครับผมหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับพี่บุ๊ก
หน้าตาดูเผินๆนะ ก็จะเหมือนก็หัวตัดที่ลุค modern มากๆ สีก็เท่ มันอมแดงอมน้ำตาล มันจะไม่จี๊ดจ๊าดเกินไป คือเขามันจะมีความแบบดุ มีความแบบเข้มๆอะ
อืมครับผมแล้วลองถือน้ำหนักเป็นไงบ้างครับ
เบา อันนี้ถือว่าเบามาก สำหรับบุ๊กที่สะพายเบสมาแล้ว หลายตัวหลายแบบ
อืม ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวที่เบา เบามาก
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังสเปคกันดีกว่านะครับผม ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเบสหัวตัดแน่นอนนะครับ แล้วก็ body เนี่ยจะเป็นมะฮอกกานีแบบเคลือบด้าน หรือว่าแบบซาตินนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ body พิเศษสำหรับสีดำเป็นไม้ body Swamp Ash นะครับ เราจะเห็นลายไม้ได้อย่างชัดเจนเลย คอเนี่ยจะเป็นเมเปิลกับมะฮอกกานีสลับกันนะครับห้าชิ้นนี่นะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าอันนี้ก็เป็นเมเปิลมะฮอกกานีเมเปิล มะฮอกกานีเรียงกันไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ fingerboard rosewood สีเข้มๆแบบนี้เลยนะครับผม fret ของเขาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีความแตกต่างจาก fret ทั่วไป ตรงนี้เขาคือ multi scale fret ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็คือมันจะไม่ได้วางตรงๆ เหมือนเหมือนทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกัน
ตรงนี้มันมีส่วนช่วยในการที่ทำให้แบบเล่นง่ายขึ้นในแต่ละ position ถูกไหมครับ
ใช่ มันเล่นง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าสำหรับบุ๊กเองเนี่ย บุ๊กเป็นคนนิ้วเล็ก พอมันเป็น multi scale ปุ๊บ ไอ้สายบนๆของบุ๊กอะจะเล่นรู้สึกยากกว่าเดิม แต่ในทางกลับกันสิ สายล่างๆบุ๊กจะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่าอะไร shape
แคบลง
อ่าใช่ มันจะแคบลงเนี่ยเวลาเล่นสายล่างๆ ถ้าเราต้องการ speed หรือเราต้องการเล่นอะไรที่แบบมันเร็วอะ
อาจจะโซโล่อะไร
อ่า มันตอบสนองได้ดี ก็คือเล่นได้ง่ายขึ้น แต่สายบนก็จะแบบเอื้อมๆมากกว่าเดิมนิดนึง
ก็เป็นเหมือนลักษณะเฉพาะของ fret ประเภทนี้
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ความยาวสเกลนะครับอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า นิ้วนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจุดที่เป็นไฮไลท์ของทาง Sire ตลอดมานะครับก็คือ Ageless
อ่า
ตรงนี้ให้พี่บุ๊กอธิบายเลยดีกว่าครับพี่
ก็คือในส่วนของคอเนี่ย ขอบของ fingerboard เนี่ยมันเนียนมือ
มันจะเนียนไปกับ fret ไปเลยแบบเรารูดเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความแบบว่า
ใช่ แบบขรุขระหรือว่าแบบไอ้ไอ้บาดๆเนี่ยไม่มี มันลื่นมากทั้งข้างบนข้างล่าง เล่นแล้วค่อนข้างสบายมือ
อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ในจุดที่ Sire เนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ทั้ง product กีตาร์และก็ product เบสของเขานั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ fret เป็นแบบ Medium Jumbo นะครับ มากันทั้งหมด ยี่สิบสี่ fret นะครับผม แล้วก็ Radius อยู่ที่ สิบหก นิ้วครับ ต่อมาที่ภาค Pick Up ของเขานะครับผม ตรงนี้เนี่ยใช้เป็นรุ่น Marcus พี แอล เอช Revolution Set นั่นเองนะครับ พร้อมกับภาค Active Preamp ที่ชื่อว่า Marcus Heritage T นั่นเองครับพี่บุ๊กก็แน่นอนว่าตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Passive แล้วก็ Active นะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับสองตัวนี้เนี่ยจะดูเป็นหน้าตาเหมือนกับ Humbucker ทั่วไปเลยที่เราคุ้นเคยนะครับผมแต่ว่าเขาจะพิเศษตรงที่ว่าจะมีสวิตช์การปรับแต่งตัว Pick Up นะครับให้เราได้ใช้งานแบบหลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับสวิตช์แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับของ Humbucker ตัวบนนะครับตัว Neck นั่นเอง แล้วก็สวิตช์ถัดมานะครับเป็นตัวปรับแต่งของตัว bridge ก็เราจะสามารถปรับได้ สาม โหมดด้วยกันนะครับจะเหมือนกันทั้ง สอง สวิตช์เลยนะครับด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นการปรับแบบ Parallel นะครับผม ก็คือใช้งานเหมือนกับว่าเราเปิด Single Coil สอง ตัวพร้อมกันในของ Pickup Humbucker นี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการตัดคอย ก็เหมือนกับว่าเราใช้งานของเขาเป็น Single Coil ตัวเดียว แล้วก็ Selector ด้านล่างสุดนะครับจะเป็นแบบซีรีส์ อันนี้ก็คือเหมือนเราเปิดเป็น Humbucker ตัวเดียวใช้งานนั่นเองนะครับ จะเหมือนกันเลยทั้งสองสวิตช์นั่นเอง แล้วก็สำหรับสวิตช์นี้นะครับจะเป็นการเปิดหรือว่าปิด Active นั่นเองนะครับ ถ้าอยู่ด้านล่างก็จะเป็น Passive ปกติ ถ้าเราปัดขึ้นมาก็จะเป็นเปิดระบบ Active ของเขา แล้วก็ถัดมา knob เนี่ยให้พี่บุ๊กช่วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังดีกว่าครับ
ในส่วนของตัว knob ตรงนี้นะคะ ที่แบบมันเยอะมากๆนะเราเริ่มจากตัวแรกก็คือจะเป็น volume แล้วข้างล่างก็จะเป็นโทนนะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นแผ่นปิกอัพ ถัดมาตัวนี้จะเป็นเสียงแหลม treble อันนี้ก็มี สอง ชั้นจะเป็นคัดย่าน mid high กับ mid low และตัวสุดท้ายก็จะเป็นเบสค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะมีตัว center lock ด้วย
Center Lock เนี่ยก็คือเหมือนเราหมุนๆมาแล้วจำไม่ได้ว่าตรงกลางมันคือตรงไหน
ใช่
มันก็จะมีกึกของเขาอยู่
จะมีกึกตรงกลางไว้อยู่
แล้วก็ในส่วนที่พี่บุ๊กพูดว่าเป็นตัวคัดย่านนะครับ มันก็สามารถเลือกย่านเสียงในส่วนของ Middle ได้ว่าเราอยากจะคัดหรือว่าเพิ่มย่านไหนนั่นเองนะครับ เราก็แค่แบบเหมือน sweep หาไปเลยว่าเราชอบหรือว่าไม่ชอบย่านไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ในส่วนของภาค Pick Up ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่จะเป็นส่วนที่แปลกหน่อยของกีตาร์หรือว่าเบสหัวตัดเนี่ยก็คือการตั้งสายเนี่ยเขาจะเอามาอยู่ด้านหลังแทนใช่ครับผม
จะย้ายที่ย้ายที่
อ่าเราก็สามารถตั้งด้วยการหมุนมือก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้หกเหลี่ยมเนี่ยขันเพื่อที่จะตั้งสายก็ได้เช่นกันนะครับ
สายที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ที่มาพร้อมกับเบสตัวนี้ก็จะเป็นของ ดี อาร์ Dragon Skin นะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะเป็น coating ที่กันเหงื่อกันสนิม มีอายุการใช้งานเนี่ยยาวนาน อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยค่ะ
ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของเจ้าเบส เอ็ม ซิก จากทาง Marcus Miller ตัวนี้นะครับ โอเคครับพี่บุ๊กเดี๋ยวเรามา test เสียงให้เพื่อนๆฟังกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ test แบบ humbucker ปกติก่อนนะครับผม แล้วก็เปิดภาค Active เอาไว้เลยนะครับผม โดยจะเริ่มจากตัว Neck ครับพี่บุ๊กอันนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ blend กันโอเค เดี๋ยวลองเป็นตัว bridge เลยครับลองเป็นแบบ passive บ้างไหมพี่
ได้ค่ะ
สักหน่อยครับ อันนี้เป็นตัว bridge แบบ passive ครับ โอเคครับ
เท่าที่ฟังนะ character มันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่ พอเราปรับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เปลี่ยนสีของของ sound เบสไปเลย ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าเราต้องการอยากได้แบบไหน ขึ้นอยู่กับความชอบของตัวเองก็ก็เข้าใจง่าย
ถ้าแบบโทนรวมๆของ Pickup Humbucker ของเขารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ลอง blend ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า bridge ทั้งตัว neck ด้วยอะไร
มันก็จะทอนความแรงของ Pick up Humbucker ออกไป คือคนส่วนมากอ่ะจะคิดว่าเบสที่เป็น Humbucker อ่ะมันจะแรง จะเล่นยาก จะต้องล็อก จะต้องนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่ในด้วยมันมีฟังก์ชันเพิ่มมากขึ้น มีการลดเสียง มีการเก็บเสียงบางย่านออกไปเนี่ย เราก็ทำให้เล่นได้กว้างขึ้นได้เหมือนกัน เราจะรู้สึกว่า character ของเบสตัวเนี้ยค่อนข้างหลากหลาย
อืม แล้วก็มีให้ปรับเป็น Passive ได้ด้วยอะไรรู้สึกว่าทำให้มันกว้างขึ้นจริงๆ
อ่าใช่ ใช่ มันไม่ได้แบบว่าเป็น Pick up ที่เป็น Humbucker แล้วมันจะต้องเล่นพุ่งๆแรงๆอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ ตัวนี้ปรับได้เยอะมาก
เดี๋ยวเราลองโหมด Pick Up ดีกว่า ที่เขามีมาให้ปรับตัวละ สาม อันเนี่ย ว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับ แต่ขอเริ่มจากตัว Neck ก่อนเลยแล้วกันครับพี่บุ๊ก แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นภาค Active ขึ้นมา แต่ว่า อี คิว นะครับผมจะปรับเป็น Flat หมดเลย โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจาก ด้านบนสุดนะครับ อันนี้จะเป็น Parallel นะครับ ก็คือเหมือนกับเราใช้งานเป็น Single Coil สองตัวเปิดต่อกันนั่นเอง ลองดูครับพี่บุ๊ก โอเคครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น Single Coil บ้าง โอเคครับพี่บุ๊กเดี๋ยวเรามาลองตัว bridge กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมปรับแป๊บนึงครับ blend มาที่ตัว bridge นะครับ แล้วก็เริ่มจาก hum ก่อนดีกว่า จะได้ชัดๆไปเลย เดี๋ยวพี่บุ๊กลองเล่นแบบสั้นๆนะ ผมจะลองเปลี่ยน ตัดคอยครับ อันนี้เป็น Parallel ครับ โอเคครับพี่บุ๊กเดี๋ยวเราลอง slap บ้างดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจาก humbucker ของตัว bridge เลย
อ่ะได้ค่ะ
ไปครับ ตัดคอยครับ Parallel ครับ อืม ประมาณนี้ต่างอยู่นะพี่
มันก็มีความต่างค่อนข้างชัดเจนนะ คือพอมันเป็น parallel อ่ะเขาเรียกว่าความแรง attack มันน้อยลงแต่ว่าเสียงกลางมันก็ก็จะเยอะอยู่
อืม โทนมันคล้ายๆกับตอนที่เป็น humbucker แต่ว่าความแรงอะไรอย่างเงี้ย output มันไม่ได้ดูแบบ
เออใช่ อืมไม่เท่า ใช่
โหดเหมือน hum อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่พอตัดเป็น single coil ปุ๊บ character มันก็ยิ่งชัดเจนเลยก็คือเสียงแหลมเนี่ยมันจะมีมากขึ้น
อืม
มันจะมีความแบบสว่างขึ้นมานิดนึง
ดูแบบเปิดๆขึ้น
อ่าใช่ เสียงจะกว้างกว่า จะไม่แบบเป็นลูกอัดแบบเหมือนเหมือนสไตล์ humbucker เลย
เวลาเล่น slap อะไรเงี้ยปรับเป็น single coil ก็อาจจะแบบได้ยินความแบบ
ชัดขึ้น
เปรี้ยๆของสายมากขึ้น
อืม จะเด้งๆมากขึ้น
อ่าโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆที่เป็นชาวร็อกหรือว่าชาวเมทัลอาจจะอยากลองฟัง ถ้าเล่นกับเสียงแตกจะเป็นยังไง
อ่าใช่ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมลองให้สักหน่อยดีกว่า
ได้
โอเคครับ อืมเดี๋ยวครับเดี๋ยวลองตัว
ได้ไหมคะ
neck สักหน่อยดีกว่าพี่
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่บุ๊ก
ก็แรงนะอืมแรงแบบก็ตอบโจทย์สำหรับเบสที่เป็น humbucker ชัดเจน คือมันไม่มีส่วนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันบวมไป เราต้อง cut เราต้อง cut เราต้องเราต้องลดอะไร เพราะว่าอันนี้ก็คือปรับแฟตจะมีแค่แบบ pan pickup เฉย
โอเค แล้วก็จริงๆ แล้วแบบว่า preamp ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างปรับได้ละเอียดมากๆ
ๆอ่าใช่
มีทั้งแบบ mid frequency ที่เราสามารถ sweep หาย่านที่เราต้องการเพิ่มลดได้ หรือว่าจะเป็น high low แล้วก็ปรับได้หมดเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้ผมก็เปิดเป็นภาค active ไปเลย แล้วก็เริ่มจากตัว bridge ก่อน
อา
แล้วค่อยเปลี่ยนมาที่ตัว neck ก็รู้สึกว่าสะใจ
อืม
ทั้งสอง position เลย
ใช่ ก็เลือกใช้ได้ จริง ๆ เราก็ไม่ต้องแบบว่าเปิด distortion เป็นล็อกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ก็คือเราสามารถหาสิ่งที่เราชอบได้จากเบสตัวนี้
โอเคครับสำหรับตัว สี่ สาย ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้
ค่ะ
เดี๋ยวลองตัว หก สายแบบชัดๆ กันดีกว่าครับว่าโทนมันจะต่างกันแค่ไหน ก็ไม้ที่เป็นมะฮอกกานีกับ Swamp Ash นะครับ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมก็อันนี้จะเป็น M Series ที่เป็น หก สายนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าหน้าตาเนี่ยแตกต่างสิ้นเชิง
หน้าตาดี แต่ดูดุเป็นพิเศษ
สิ่งที่แตกต่างชัดๆเลยนะก็คือ body ตัวนี้เป็น Swamp Ash นะครับ แล้วก็เราจะสามารถเห็นลวดลายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับพี่บุ๊กก็หลังจากที่เล่นตัว สี่ สายมาแล้ว จนถึงตัวนี้ ต่างกันยังไงบ้างครับ สัมผัสอะไรแบบนี้ก็
สัมผัสของบุ๊คคือตัวเนี้ยแปลกใจมากเพราะเบาเป็น
ครับ
หก สายที่เบาหนึ่งเนี่ยเพราะเป็น headless สองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัว body ที่เป็นไม้ที่เป็นสเปคของเขา
อืม
ก็คือจะเบาแทบไม่ต่างกับสี่สายคือหนักกว่านิดเดียว แต่ไอ้หนักกว่านิดเดียวเนี่ยมันไม่ได้หนักเท่าเบสหกสายทั่วไปยังเบามากอยู่ดี แล้วก็มีความเล่นง่ายแต่ว่าส่วนตัวบุ๊กไม่เคยเล่นหกสาย
ครับ
ไม่เคยเล่นแบบจริงๆ แต่ว่าพอด้วยความที่มันเพิ่มสายหนึ่งมาเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นโทนที่เป็นโทนตัวเลือกเราสามารถเล่นย่านที่ในเบสทั่วไปอาจจะทำได้ไม่ดีเท่า
อืมอาจจะลงไปไม่ถึงแหลมแหลมไม่ถึงโน้ตนั้นอะไร
อืม ใช่ ถ้าแหลมถึงคือเนื้อมันไม่ค่อยมี แต่พอมันเป็นหกสายปุ๊บทุกอย่างมันครบ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test pickup กันสักหน่อยดีกว่าแบบ humbucker ว่าตัว neck ตัวแบบ blend ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว bridge ของเขาจะต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวเริ่มจากตัว neck ก่อนเลยละกันผมจะเปิดเป็น Active ก่อนนะครับผมไปครับโอเคครับเดี๋ยวลอง blend ดูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวลองเป็นตัว bridge บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวให้พี่บุ๊กลอง slap สักหน่อยดีกว่าพี่เดี๋ยวผมปรับเป็นแบบ blend ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ได้ค่ะ
อ่าประมาณนี้พี่บุ๊กรู้สึกว่าโทนเป็นไงบ้างครับแตกต่างจากตัวสี่สายยังไงบ้าง
ในความรู้สึกของบุ๊กเองตัวเนี้ยจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน sharp มันคม แต่มันไม่ใช่ว่าตัวนั้นไม่ดีเขาเรียกว่า character เนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติตัวบุ๊กเองเนี่ยชอบจะเสียงชอบเสียงที่มัน attack มันแรงๆกว่า อย่างตัวเนี้ยบุ๊กว่าบุ๊กชอบตัวนี้ ความรู้สึกของบุ๊กเล่นตัวเนี้ยเรารู้สึกแบบกล้าเล่นมากกว่า
ผมก็รู้สึกว่าตัวโน้ตมันดูมีความแข็งแรงหรือว่าแบบดูมีกล้ามมากกว่าตัวเมื่อกี้
ใช่ใช่ถ้าอย่างเทียบกับตัวเมื่อกี้ตัวที่เป็นสีสาย อาจจะเป็นด้วยของ character มันเองอะบุ๊กมองว่า Attack มันไม่คมชัดไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้อืมถ้าอย่างส่วนตัวบุ๊กเองบุ๊กจะกล้าเล่นตัวนี้มากกว่า จะกล้าออกแรงกับมันมากกว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวที่แล้วเนี่ยบุ๊กว่าเวลาบุ๊กออกแรงไปบุ๊กรู้สึกมันเขินๆกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองตัว character มันต่างกัน
อ่าโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test ภาค Preamp ของเขาสักหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
ว่าถ้าเกิดผมปรับเจ้าตัวแหลม mid นะครับแล้วก็ตัว low เนี่ยมันจะให้อาการยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็น Active นะครับในส่วนของ Pick Up ตัว Neck แบบ Humbucker นั่นเองเริ่มจาก High ก่อนนะครับต่อมา Mid นะครับผมจะลอง sweep ดูนะครับ มาย่าน low ของเขาบ้างครับ เป็นไงบ้างครับพี่บุ๊ค
ส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วคือมันมีความละเอียดมากๆ คือหมุนนิดเดียวเสียงเปลี่ยนแล้ว
อืม
อืม
แล้วเหมือนผมรู้สึกว่าย่านที่เขาแบบจัดการมาให้อย่างสมมติย่านแหลมนะครับเขาก็เหมือนเลือกมาได้แบบว่าโดนตัว sweet spot ที่เราอยากจะ
อืม
เพิ่มหรือว่าอยากจะลดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นย่านที่มันได้ใช้งานจริงๆในของเบสอะไรเงี้ยครับผมรวมถึง
ใช่ค่ะ อืม
low ด้วยแบบเพิ่มมานี่คือสั่นแบบสะใจเลย
ระเบิดแบบเสียงแบบอ้วนขึ้นมาทันที
ใช่ครับไม่ได้แบบเพิ่มมาแค่ให้เรารู้สึกได้ว่าอ๋อมี low มาอันนี้คือแบบเพิ่มขึ้นมาในจุดที่แบบถูกต้อง
ใช่ค่ะ
<chuckles> แล้วก็ mid นะครับที่ผมได้ลองแบบ sweep ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าละเอียดเลยนะครับเหมือนเขาแบบ
ค่อนข้างละเอียดมาก
มาจาก mid low ไปจนถึงแบบเกือบ high ได้เลยอะไรเงี้ยเกือบ mid high อะไรแบบนี้เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะปรับภาค preamp ได้สนุกเหมือนกับว่ามีหน้าตู้เล็กๆอยู่กับตัวเบสของเราเลยถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบทำความรู้จักของเขาไปสักพักหนึ่งก็น่าจะชินถนัดเลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียง
เออใช่ อืม
distortion กันบ้างดีกว่าพี่ว่าตัวนี้จะตอบสนองยังไงบ้างไปครับ
อันนี้ลองแต่แบบตัว low เลย มันจะได้แบบชัดเจน เพราะอย่างสายอื่นถ้า low ผ่านอะ ส่วนตัวบุ๊กว่าสายอื่นอะโอเคละอย่างมันจะมีบางตัวที่แบบเวลาเราเล่นไอตัวที่แบบเป็น B low แล้วมันมันแหววแหววอะไรเงี้ยอืม
ก็คือแบบตัว B low ไม่นิ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างนิ่ง สมมติ มันจะไม่แบบบวมอืดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจะไม่ไม่แกว่ง
อืม อืมโอเคก็เหมือนกับว่าย่าน low ของเขามีความแบบนิ่งอยู่ด้วยกัน
คม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ Sire เขาดีไซน์ให้เป็นแบบ multi-scale ครับพี่
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับทั้งตัวของเบสเนี่ยตั้งแต่ตรง bridge ไปจนถึงตัว headless ของเขาเนี่ยคือสายบนสุดของเขาเนี่ยมันจะยาวกว่าสายล่างสุดนะครับผมถ้าสังเกตก็คือระยะความยาวของสายเนี่ยคือเขาตั้งใจให้แรงตึงสายของสายหกเนี่ยอยู่ในระดับที่พอดีนะครับก็ทำให้พี่บุ๊กเนี่ยรู้สึกว่าโน้ต B มันเป็น low B ที่นิ่งอะไร
กระชับเล่นแล้วกระชับเกิดสำหรับใครที่เป็นชาวร็อกชาวเมทัลก็คือได้ตัวนี้ไปก็เล่นง่ายเลยอ่ะอย่างสมมุติเราไปเล่นเบสที่มันเป็นสเกลปกติ
ครับ
เป็นเป็น fret ปกติเนี่ยเวลาดีดจะต้องยั้งยั้งมือนิดนึงไม่ก็ต้องมีคอมเพรสเซอร์
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ก็คือคุมได้ง่าย
อ่าโอเค
คุมได้ง่าย
โอเคครับผมพี่บุ๊กก็หลังจากที่เราได้ลองกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ เอ็ม ซิกซ์ Series จากทาง Sire นั่นเองนะครับพี่บุ๊กรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับซีรีส์นี้
อ่ะเรามาพูดกันอีกรอบหนึ่งในความรู้สึกหลังเล่นก็คือหน้าตาดุดูเข้มดูแบบดูผู้ชายผู้ชาย
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วเบสตัวเนี้ยเล่นได้ค่อนข้างกว้างมากๆ มีตัวเลือกให้ปรับเสียงเนี่ยสนุกมากๆ คือถ้าเราเป็นคนที่หลงใหลในเสียงดนตรีแล้วหรือกำลังฝึกเนี่ยเราสามารถนั่งอยู่อย่างเงี้ยเพื่อหา character ตัวเองได้เลย สมมุติว่าถ้าถามว่าเบสตัวนี้เหมาะสำหรับใครสำหรับบุ๊กเองนะคะ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นไปจนถึงผู้ที่ใช้งานจริง ไปใช้อัดงานหรือใช้ขึ้นคอนเสิร์ตได้เลย
อืม
เพราะว่า หนึ่ง มีน้ำหนักเบาสำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ชินกับการสะพายเบสหนักๆ เบสหัวตัดอันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะปรับได้กว้างมากด้วย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ล็อกอย่างเดียว
แล้วก็แน่นอนว่าสำหรับแบรนด์ Sire เนี่ยราคาก็ทำให้จับต้องได้ง่ายนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกสนใจนะครับอยากเข้ามาลองก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ Music Arm ทุกสาขาเลยนะครับอยากจะลองรุ่นไหนเนี่ยสามารถแคปจากคลิปวิดีโอของเราแล้วก็ยื่นให้พนักงานดูได้เลยว่าอยากดูตัวนี้อยากลองตัวนี้มีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่บุ๊กมากๆนะครับที่มา test มาลองให้เพื่อนๆชาว Music Arm ได้ฟังไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวให้พี่บุ๊กฝากช่องทางการติดตามสักหน่อยดีกว่าพี่
ค่ะ ทุกคนสามารถติดตามบุ๊กได้ที่ ไอ จี และ Facebook Fanpage นะคะ ที่ บี โอ โอ เค อาร์ แปด เอ็ม นะคะ ชื่อเดียวกันหรือว่าทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย Aliz Band Official ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆชาว Music Arm นะครับไปกด Follow ทุกช่องทางของพี่บุ๊กด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arm ด้วยนะครับถ้าสนใจ Sire Marcus Miller เอ็ม ซิกซ์ นะครับก็สามารถไปได้ที่หน้าร้านอย่างที่ผมได้บอกไปหรือว่าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมกับพี่บุ๊กและ เบส Headless Sire Marcus Miller เอ็ม ซิกซ์ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Music Arms.